ខ្មើតខឹងគេស្មានតែគេឲ្យជិះឡាននោះគេថាងក់ងច្រើនពេកទៅរក់តូចឥឡូវហ្នឹងគេឲ្យជិះឡានហ្នឹងហើយស្មាន
ไปเลยไปเลยพ่อ ไปเลยครูบารมีจ๋า ที่บ้านบารนามึงมีผู้เดียวติหนู อยากจะบอกอยู่ดอก ที่นี่คือไทยแลนด์ค่ะ เดี๋ยวได้ลูกจัด เปียกแต้วแล้วก็ใช่ เปิดประตู โอ๊ยกระแสกูได้แต่งบนสุอันสุยางเนาะ ฉันอยากจะบอกเธอว่ารถหรูที่บ้านเธอ มีแค่ไม่กี่คันเธอดูอาณาจักรฉันค่ะ ดีมากเธอ ลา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  เธอดูอาณาจักรฉันค่ะ เธอดูอาณาจักรฉันกว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหนฉันอยากจะบอกเธออยู่ หนู แข่งอย่างนะแข่งใด แต่เรื่องบุญวาสนาไม่ต้องแข่งกับฉันหรอกฉันมีหมดทุกยี่ห้อนั่นแหละ ยังมาท่านเอามาเทียบซื่อๆไม่ได้เอามาให้เบิ่งประตูยางซื่อๆเลยนี่สาว บัง แต่สุดกัสนาแล้ว แต่สุดกัสนาแล้วส่วนนักรถสักกระสุนยาวเป็นไหนเป็นไหนสาวเป็นไหน อยากจะบอกอยู่ดอก นี่ ฉันเห็นพวกเธอขับรถหรูนู่นนี่นั่น ถ้ามาบังอาณาจักรฉัน ถ้ามาบังอาณาจักรฉันพ่น ไพ่พ่นบริวารฉันพ่นคิดว่าไส้มาละพ่นเป็นไหนเป็นไหนเป็นจังไหน ของเธอมีหลายชั้นฉันบ้าง พ่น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 มีรถมีโทรศัพท์เล็งผุด ฉันอยากจะบอกเธออยู่ ว่าเธอจะถ้าเธอจะแข่งความรวยนะของฉันก็มีเหมือนกันจ้า นี่ตอนนี้กองทัพฉันน่ะ ประจำการอยู่เมืองเซนมังกร อยู่เมืองอุดรนี่ตอนนี้ โคตรกัน สวยปะ เฮ้ย แล้วก็อีกที่สำคัญที่สุด ถ้าเธอเป๊ะฉัน จะเป๊ะกว่าค่ะ ไปกันเลย ขับรถ ผัวเธอดูแลเธอดีก็ผัวฉันมาสาว ฮะ ปอเจ็บ ไปที่รัก เบิ่งไปเบิ่งมาคือจะไม่ผัวเป็นใบล่ะ ไป เร็ว ยาวไปยาวไปยาวไป